สวัสดีครับ อยู่กับผมแซมวิ่งครับ <laughs> เกิน โอ้ นี่ครับ วันนี้เราอยู่โท 1 ครับ สายโท 1 นั่นเองนะฮะ นี่เราเอากับข้าวมาส่งครับ กับข้าวมาส่ง มาส่งทีมงานกันหน่อย ตอนเที่ยงครับ นี่ ตามตูดเสี่ยเดไปเลย เสี่ยเดเลี้ยวนี่แหละ พักเที่ยง พักเที่ยง ได้เวลากินข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย โอ้ย เข้าไปแล้ว อีหยะ เข้าไปนี่นะครับ โอ้ หลบไหน หลบไหนพี่น้อง รถเยอะครับวันนี้ วิ่งสองทีมงานเลยนะ ทีมงาน สท.นก แล้วก็ทีมงานของเรา สองทีมงานครับ วิ่ง โอ้ วิ่งกันกระจายเลยแหละวันนี้ โอ้ ไป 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 นี่ครับ ทางก็จะสมบุกสมบัน ต้องเป่าหม้อน้ำนะครับ ต้องเป่าหม้อน้ำ ถ้าใครมีบังฝุ่นหน้านะ ต้องเป่าหม้อน้ำเป่ากรองบ่อยๆ ครับ ถ้าวันไหนไม่เป่านี่ โอ้โห บอกเลยว่าฝุ่นเยอะจัด ฝุ่นเยอะนะ บอกเลย ถึงฝนจะตกมาเมื่อวานก็ช่างครับ ฝนจะตกมาเมื่อวานก็ช่าง วิ่งสองสามเที่ยวก็แห้งหมดแล้ว ฝุ่นก็เยอะครับ ต้องเป่านะ ไม่เป่านี่แย่เลย ฝุ่นเต็มครับ ฝุ่นเยอะ เอา เขาเลี้ยวเข้านี้แล้วเหรอ จะหลบกันยังไงอะ ตายแล้ว หลบกันยังไง มีรถมา มีรถมา ว้าย มีรถมา ก็หลบนำแน่ลูกพี่ อย่าไป อย่าไปอีก ไปอีก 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 อย่า อ๋อ นี่เข้าทางนี้เลยครับ มีทางเข้าอยู่นะ อย่า ทางเบี่ยง ทางเบี่ยง เบี่ยงไปทางนี้เลย เขาไปได้เราก็ต้องไปได้ครับ นี่ครับ ว้าว ว้าว ปีนคักปีนแน่ ไป โอ้ เข้ามาไกลเหมือนกันนะทุกคน ไกลเหมือนกันครับ ถ้าตรงนี้เป็นลาดยางนะโอ้โหวิ่งกันมันเลยแหละ วิ่งกันมันเลย แต่อันนี้ก็จะวิ่งลำบากนิดหน่อยเพราะมันไกลนิดหน่อยนะ ทางเข้าบ่อ เสียมิมวันนี้ก็หุงข้าวให้ทีมงานเรียบร้อยแล้วครับเป็นคนหุงข้าวนะหุงข้าวให้กินเราก็ไปเอากับข้าวมาแล้วครับเอากับข้าวมาแล้ว โอ้รถเขาเยอะจริงๆนะ ไปทางไหนลูกพี่ เราเข้านี้เลยได้ไหม หลบเข้านี้แหละ เข้าตรงนี้แหละพี่น้อง ไปรถ เดี๋ยวเราจอดตรงนี้ดีกว่าครับเพราะงานเราจะเสร็จแล้วครับเราก็จะย้ายบ่อแล้ว นี่ก็เที่ยงแล้วครับจะย้ายบ่อ น้ำเขียวก็ขุดตรงนี้แหละ ใกล้ๆครับ เราจะไม่เข้าไปแล้วนะ เราจะยกของไปเอา เนี่ย กำลังขุดสระกันเลย เดี๋ยวเราจะเอา ข้าวลงไปครับ โอ้ รถขึ้นหลายเลย โอ้โห มาแต่ไหนกันเนี่ย ฮะ มาแต่ไหนกันทำไมรถเยอะจังเลย โอ้ ยะสวัสดีครับสวัสดีครับกินข้าวได้กินข้าว มากินข้าวด้วยกัน <laughs> โอ้จานเวียงก็ตามมาติดๆโอ้ อันนี้ก็เบิ้ลจังเลย เบิ้ลจังเลยเสียวายเนี่ย โอ้ย <laughs> แต่คือต้นหมานี่ ไหนสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ แรงทำไมเป็นอย่างเงี้ย
ยังไม่ได้ตั้ง
กินข้าวด้วยกัน
โอ้แค่นี้ไม่พอหรอก
โอ้ยพอ แบ่งปันไป กินข้าวไป จอดเลยจอดเลยกินข้าวเลย ไหนเบิ้ลหน่อยสิเบิ้ลหน่อยสิ เอ๋เอ๋แรงเขาแรงเขาแรงกันจังเลย มีแต่ทีมงานขาแรงๆครับ มีแต่สายร้อน ไป โอ้จะเสร็จแล้วครับผม จะเสร็จแล้วบ่อเราครับ เอาข้าวมาส่ง ไปลูกพี่ถอยไป เฮ้ย โอ้ย บอกเต้ย บอกอันนี้ไหม จุก ตกใจมันเลย เกือบตกสระ โอ้ ไป นี่ครับ เป็นแคมป์คนงาน <laughs> ไม่ใช่คนงานนะ แคมป์ที่พักของเราครับ ถังน้ำ นี่ โอ้ สะอาดจังเลย เสี่ยมิมหุงข้าวให้เรียบร้อยครับผม นี่กับข้าวของเรา ข้าวของเราครับ มีน้ำแข็งไหมเนี่ย โอ้ น้ำแข็งเต็ม เต็มเปี่ยมไปด้วยน้ำแข็ง เดี๋ยวซูมให้ดูว่ากล้องผมชัดขนาดไหน โอ้โห จัดไปเต็มที่เต็มระบบไปเลยลูกพี่ ยังไม่ถึงเวลาพัก เราก็จัดกันยาวๆ เสี่ยเต้ยลงมา อะไร ฮะ เต้ยมันมาทำไมเนี่ย อะไร ฮะ ถามช่างเขียวเลยเนาะ ถามพี่ทำไม โอ้ เหมือนหล่ออะ เดินมา เลขกี่เที่ยวที่เทอะ ฮะ ที่เทเลขกี่เที่ยว
30
ยี่ ตอนเช้าก็ 30 ตอนนี้ก็เหลือ 30 ขี้โม้
เหลือตังค์ไหม
เหลือตังค์อะไร เองจะไปซื้ออะไร ไม่มีหรอก
ฮะ
ไม่มีหรอก มีแต่กับข้าวเลย ซื้อกับข้าวหมดแล้ว ไม่ได้ดันบ่
พี่ลงดันเอง
ไอ้เหี้ย เจ้าของที่ดันเองเลย ไอ้เต้ยทำบาปแกเลยเองอะ ฮะ
ให้กินข้าวตอนไหน
มันเหลืออีกกี่เที่ยวล่ะ
เยอะ
เยอะเหรอ งั้นก็ตอนเที่ยงก็พักเลย อะไรเหน็บก้นวะ ไอ้เต้ยไอ้นี่ โอ้
อะไร
อะไรเหน็บก้นน่ะ ไอ้ยะ โอ้ ดูครับ เอ็มร้อยฝาหลวมหรือเปล่า ดูครับ โอ้ หมอนี่นะ ดูมันเหน็บมา เหน็บมาเฮ็ดงานครับ พลัง 40
เรียบร้อย
ความ
ร้อยยังไม่ได้เปิดเลย
เอ๊ะ กักหนึ่งพอดีเนาะ เองนี่ ไอ้ยะ ไอ้
โอ้ ของแท้
ของแท้ กรึบ เขากินไม่ได้นี่ ไอ้เต้ย เขากินทีเดียวหมดขวด ไอ้เต้ยมันกินได้ทั้งวัน เหน็บตูดอีกแล้วครับ ไปแล้วครับ ไอ้ยะ เหน็บตูด ไอ้กางเกงกาดากครับ วิทยาการค้า กางเกงกะขาดดาก เว้ย ลูกน้องผู้ใดวะ ของแกก็บ่ซื้อให้เนี่ย กางเกงวะ เอาไปลูกพี่ เต็มแล้ว เต็มแล้ว อ่ะ นี่ครับ ก็โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ